ตอนเช้าค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยจะมาเปิดเผยนะคะ แบบหมดเปลือกเลยนะแม่ก้อยปลูกบอนสียังไงนะคะบอนสีถึงสวยปิ๊งนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงดี ใบใหญ่สีสวย แตกกอเก่งนี่วัวแดงแดงวัวค่ะ แตกกอดีมากๆ นี่ก็ฮกหลงค่ะ กัดสีเร็วเต็มใบลายเด่นชัดนะคะ แตกกอเก่งไม่มีหยุดโอ้โห ด้านในค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ก็สีสวยลายเด่นชัดโอ้โตเร็วมากทำยังไง
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะทำให้น้องบอนสีของเพื่อนนะคะแตกกอเก่ง แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ ใบใหญ่สีสวยตั้งแต่เริ่มปลูกกันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
ต้นที่แม่ก้อยจะปลูกวันนี้นะคะ สหเดชะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เหมือนกวนอิมไหมคะ แต่สหเดชะนะคะเขาจะสะโพกใหญ่ค่ะเพื่อนๆหน้าจั่วนะคะ ขาวชัดเจนค่ะ เลี้ยงดีๆนะคะ ใบใหญ่แบบเกือบศอกค่ะเพื่อนๆแต่จะใหญ่เกือบศอกได้ก็ต้องเลี้ยงเป็นปีนะคะ ก็แสดงว่าหัวในดินค่ะ หัวใหญ่หัวบิ๊กหัวเบิ้มนะคะ สวยจริงค่ะ กระถางนี้แม่ก้อยไม่ได้เปลี่ยนดินเลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินมาปลูกน้องบอนสีวัสดุอุปกรณ์นะคะ กระถางค่ะ เป็นกระถางดินเผาจะดีมากๆนะคะ หรือไม่มีจริงๆ ก็เป็นกระถางพลาสติกนะคะไซส์ยิ่งใหญ่ยิ่งดีค่ะเพราะว่าน้องบอนสีของเรานะคะ ใหญ่แล้วนะคะไข่ค่ะเพื่อนๆจ๋าใบมะขามใบก้ามปูนะคะ ได้หมดเลยนะคะถ่านค่ะ ขี้เถ้าค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินนะคะปุ๋ยไผ่นะคะเสี้ยนไผ่ค่ะดินถุงค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะผงชูรสแล้วก็เปลือกไข่มีมะพร้าวสับนะคะกับมะพร้าวนะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะแม่ก้อยมีถ่านด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าถ่านก็คือที่อยู่ของจุลินทรีย์นะคะ จะทำให้
น้ำระบายได้ดีค่ะ น้ำไม่ขังนะคะเพื่อนๆมันเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะถ่านนี่
เร่งรากได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเสี้ยนไผ่ค่ะแม่ก้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
เพื่อน
ถุงนะคะเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนนะคะ บริเวณไหนที่เพื่อนๆก่อไฟสุมไฟนะคะ เผาใบไม้นะ ตรงนั้นจะเป็นดินที่ดีมากๆนะคะ มีแร่ธาตุสูงค่ะ ปลูกน้องบอนสีงามมาก ใช้ดินตรงนั้นได้เช่นกันนะคะ นี่สำหรับคนเมืองค่ะ ดินถุงได้เช่นกันค่ะ ถามคุณพ่อค้าคุณแม่ค้านะคะ ขอเป็นดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูเยอะๆนะคะ เป็นใบมะขามนะคะเพื่อนๆใบมะขามนี่ก็จะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะใบมะขามกัดสีดีตั้งแต่เริ่มปลูกที่เท่าถ่านค่ะ มีโพแทสเซียมมีแคลเซียมและยังมีสารซิลิก้าซิลิคอนนะคะก้อยปลูกน้องบอนสีที่มีส่วนผสมของขี้เถ้าถ่านนะคะน้องบอนสีใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะต้นอวบสีสวยนะคะ หนูไม่มี ดินจากตรงที่หนูก่อไฟค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆขี้เถ้าถ่านได้เลยเนี่ยของดีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกไม้ผลก็ดีปลูกพริกก็งามค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราง่ายๆด้วยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะมีขี้เถ้าถ่านค่ะแม่ก้อยค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะลงไปเลยค่ะ เพื่อน นี่เลยแคลเซียมแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ขุดหลุมตรงกลางหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ใบมะขามค่ะรองไปค่ะ มีดินใบมะขามรองก้นหลุมอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า น้องจะแตกรากฝอยได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเลยโอ้ สาดีช่างแม่ก้อย งามมากค่ะเพื่อนๆนี่ปีหนึ่งก็จะได้สวยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้ก้านสวยแข็งแรงมาก นี่เพื่อนท่านไหนน้องที่ปลูกต้นเล็กๆนะคะรอหน่อยค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะได้น้องบอนสีสวยๆอย่างนี้แน่นอน โอ้สวยมากโอ้ ดูรากค่ะเพื่อนๆ โอ้รากตุ่ม เนี่ยน้องจะโตอยู่ค่ะเพื่อนๆแต่แบบน้องวนแล้วอ่ะ เพราะว่ากระถางไซส์เดิมเนาะ นี่แม่ก้อยก็ปลูกนานแล้วค่ะเนี่ยกระถางนี้เนาะ ได้เวลาแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ แบบในตำแหน่งตรงกลางนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยปลูกน้องบอนสีนะลงกระถางแล้วนะเพื่อนๆดูด้านล่างเลยค่ะ เนี่ยโอ้โห รากฝอยแตกดีมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าส่วนรอบๆนะคะเติมดินลงไปอีกค่ะเพื่อนๆน้องบอนสีนี่กอใหญ่มากนะคะคือหัวน้องบอนสีเลยๆนะคะเพื่อนๆสามารถแบ่งออกได้เลยนะกระถางนี้แม่ก้อยไม่แบ่งละเพราะว่าน้องยังพอดีพอดีอยู่นะคะดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าอันดับต่อไปค่ะเราใช้นะคะ ใบมะขามใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆจ๋ากบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆมีมะพร้าวสับนะคะ โรยหน้าดินได้เช่นกันนะคะครั้งนี้น้องแม่ก้อยมีใบมะขามเยอะค่ะก็ใช้ใบมะขามปกอย่างนี้เลยนะ ดูรากฝอยจะแตกดีมากๆค่ะเพื่อนๆน้องจะแตกกอเก่งอ่ะค่ะรักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินค่ะเพื่อนๆน้องชอบน้ำนะน้องบอนสีน่ะ นี่เลยค่ะระเบิดรากระเบิดหัวระเบิดสีนะคะบอนสีแตกกอเก่งค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะใช้สิ่งนี้เลยค่ะเร่งการแตกรากฝอยนะคะทำให้น้องบอนสีแตกกอเก่งค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตใช้ค่ะ1ช้อนนะคะสำหรับกระถางใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆมีกระถางน้อยๆนะคะใช้นะคะ1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆจ๋าสำคัญนะคะปลูกน้องบอนสีนะคะ อยากให้งามสวยปิ๊งอยู่เสมอนะคะ ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉานะคะเดี๋ยวค่ะเพื่อนๆจ๋าใช้จานรองถาดรองน้ำด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋า ยกกระถางน้องบอนสีใส่ถาดเลยค่ะเพื่อนๆ ทำปุ๋ยนะคะ เร่งการแตกรากฝอยเร่งการแตกกอใบใหญ่โซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวนะเพื่อนไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำสะอาดธรรมดาได้เลยนะช่วยสำคัญค่ะทุกครั้งที่เพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนะคะ
น้ำโมโน
ใช้นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะ เร่งการแตกรากฝอยบอนสีใบใหญ่โตเร็วค่ะ กะปินะคะที่ให้สารไตโคซานนะคะ เร่งการแตกรากฝอยค่ะ มีเพื่อนเกษตรหลายท่านถามแม่ก้อยนะคะแม่ก้อยคะหนูปลูกบอนสีไปแล้วน้องบอนสีไม่แตกกอเลยนี่ตัวช่วยสำคัญเลยเขาตักกะปินะคะ ปลายช้อนชาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปละลายกะปิก่อนนะแม่ก้อยละลายกะปิเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปเลยค่ะลงไปในน้ำซาวข้าวเลยจ้านี่ของดีจริงค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เราจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ได้ทั้งราดรดและฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบเลยนะคะ สูตรเดียวคุ้มเลยค่ะจ้าเพื่อนๆจ๋าก็ราดรดเลยค่ะราดรดทางดินเลยค่ะชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าถาดด้านล่างค่ะ ต้องมีน้ำรองนะคะ น้ำด้านล่างนะคะ นี่ป้องกันลูกน้ำยุงลายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆไม่มีนะคะ
นะคะ ค่ะ
สามารถใช้ปุ๋ยน้ำทุกสูตรทุกตัวได้เช่นกันนะคะ นี่บอนสีงามเร็วค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ2ฝานะคะ กระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่เลย หนูไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะแม่ก้อยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าได้เช่นกัน เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ1ฝาค่ะ ใส่ยังไงคะแม่ก้อยขาใส่อาทิตย์ละครั้งนะจ๊ะ นี่ตัวช่วยสำคัญงามทั้งสวนเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ
สูตรนี้เลย
เพื่อนใส่ในสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะ ฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบได้ด้วยจ้ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มีส่วนผสมของกะปิด้วยนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟได้ด้วยนะคะ ฉีดพ่นที่ใต้ใบด้วยค่ะช่วงนี้หนาวแล้วนะคะ จะมีหนอนผีเสื้อมาวางไข่นะคะ เคล็ดลับนะคะ ปลูกบอนสีให้งามนะคะ แตกกอเก่งใบใหญ่สวยต้นอวบนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะนำเคล็ดลับนี้ ไปดูแลบำรุงน้องบอนสีดูนะคะ และที่ที่แม่ก้อยจะมาวางน้องบอนสีนะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ สุดยอดเคล็ดลับในการทำให้บอนสีของเราสวยนะคะ นอกจากปุ๋ยและการปลูกแล้วนะคะ จุดที่วางถือว่าสำคัญมากๆค่ะ คือเป็นจุดที่โดนแสงแดดในช่วงเช้านะคะ มีแสงแต่ไม่ใช่แดดแรงจนใบไหม้นะคะเพื่อนๆจ๋าบริเวณนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านของแม่ก้อยนะคะ เพื่อนๆหน้าบ้านก็จริงนะคะ เพื่อนๆแต่มีพักด้านหน้าค่ะ คอนโซลตรงเนี้ยช่วยบังแดดบังลมน้องบอนสีได้ด้วยค่ะ ถาดรองน้ำพร้อมแล้วค่ะ กระถางวางไปในถาดชามรองน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ
ว้าวสวยถูกใจเพื่อนๆไหมคะปลูกแล้วเราก็จัดเรียงสวยๆไว้ที่หน้าบ้านนะคะเสริมสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้านหรือเพื่อนๆจะปลูกทำชั้นสวยๆแบบนี้นะคะได้เช่นกันค่ะ โอ้โห นี่เพื่อนเห็นไหมคะเนี่ย
เปลี่ยนกระถางนะคะ น้องก็จะแตกกอแตกหน่อดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะใส่จานรองน้ำไว้ด้วยนะคะ โดนแสงนะคะ แต่ต้องเป็นแบบแสงพอประมาณนะคะ ถ้าใส่แสแลมก็อยู่ที่ 60-70% นะคะเพื่อนๆจ๋า แดดแรงจัดน้องจะปลายใบไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆนารายณ์เรืองภพค่ะเพื่อนๆจ๋า สะดือเขียวนะคะ กระดูกก็เขียวค่ะเพื่อนๆนะคะ มีฮกหลงหรือมีนารายณ์เรืองภพนะคะ เช็คดูกันนะคะทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นกระถางนี่ใหญ่จริงค่ะทุกคนนี่เพื่อนๆดูเลย นี่หรือจะเป็นเจ้ากรุงไกซือค่ะฉีดพ่นเลย ไม้ป่าค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆซื้อมาเพื่อนๆก็เปลี่ยนกระถางเลยนะคะคนมาก มันจะแตกกอเร็วใบสวยแข็งแรง กระถางเลย
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ น้องบอนสีแม่งามนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีน้องบอนสีสวยๆกันทุกคนเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเสมอเลยรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ไปก่อนค่ะ